หนุ่มกรรชัย ระบายกลางรายการ ทำไมสีหน้าดูเหนื่อยเหนื่อยเป็นพิธีกรหนุ่มชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยเราจะเห็นว่าพี่หนุ่มนั้นมีผลงานมากมาย ทำหน้าที่พิธีกรอย่างดีมาโดยตลอด รายงานข่าว หาข้อมูลด้วยตัวเอง เจาะเค้นหาความจริงในประเด็นร้อนๆ และวานนี้พี่หนุ่มก็ได้สัมภาษณ์กระทิงขุนณรงค์ ประเทศรัฐ และบอลกัมมัญกลมแก้ว ในรายการโหนกระแสหลังมีชื่อเอี่ยวคดี forex3d โดยเย็นวันเดียวกันนั้น พี่หนุ่มก็ได้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่ต่อ แต่งานนี้สีหน้าพี่หนุ่มออกชัดเจน จนมดดำคชาภาถามว่าพี่หนุ่มเป็นอะไร ทำไมถึงหน้าเครียดตลอด โดยพี่หนุ่มตอบว่าไม่ได้เครียด เหนื่อย วันนี้เหนื่อยสุดๆ เหนื่อยจริงๆ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ วันนี้เหนื่อยจริงๆ เมื่อคืนก็นอนดึกตื่นเช้า แล้วก็ไปทำงานเจอเรื่องแบบนี้ทั้งวัน ตอนกลางวันก็ทำงานต่อประชุมไรงี้ เหนื่อยมากเลย
เขาบอกว่าสามเบรกผ่านมาเธอเครียดเป็นเพราะอะไร
คือ
เออเนี่ยมีคนส่งมาบอกพี่หนุ่มขมวดคิ้วตลอดเลยดู
เธอบอกเขาไปเอา อืม
ไม่ไม่ได้เครียดแต่เหนื่อย
เครียด
วันนี้เหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆเลยวันนี้เหนื่อย
ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินแล้วนอน
วันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยจริง
พาไหมพี่มดพาพี่หนุ่มไปกินข้าวไหม
โอ้พี่มีนัดแล้วนึกออกไหม
ๆอืม
<chuckles>
<laughs>
วันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยก็เลย
เธอต้องไปหาอะไรอร่อยอร่อยกิน
ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้แบบ เหนื่อยจริง
นึกออกปะแล้วนอนแค่
เหนื่อยนะ
ๆอืม
กินนั่นก็ก็กินยานอนหลับแล้วหลับป๊อกไปเลยเธอ
เพราะว่าแบบเมื่อคืนก็ นอนดึกอ่ะแล้วก็ตื่นเช้า
อืม
แล้วก็ไปทำงานแล้วก็แบบเจอแบบเรื่องแบบ อะไรเงี้ยทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แล้วก็เลยแบบ ตอนกลางวันก็ทำงานต่อประชุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โหมันเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
แต่มันโละมันนี่ไหมพี่หลังจากเมื่อวานรู้สึกกดดันแล้วรู้สึกวันนี้รู้สึกนี่ไหมขึ้นไหมคะ
เออมัน
วันนี้รู้สึกแบบเหมือนยกเหมือนเบาขึ้นนิดนึงไหมหรือว่า
มันก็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 รู้สึกว่าเออมันมันก็ผ่านไปแล้วเรื่องเนี้ยคือสำหรับพี่นะก็ผ่านไปแล้วแต่แต่ไอไอเรื่องของเขาก็ว่าของเขาไปแต่ในมุมของพี่อ่ะมันก็มันก็พ้นพ้นในสิ่งที่ที่หลายๆคนคาดหวังแล้วว่าโอเคแบบ อยากให้พี่นำเสนอพี่ก็พี่ก็ทำเต็มที่แล้วก็นำเสนอแล้ว
อืม
ก็ก็เหมือนก็เหมือนกับว่ามันมันก็คือหนึ่งเคสที่ผ่านไปพรุ่งนี้ก็ต้องไปเจอเคสใหม่อีก
นี่ไงพี่เอ๊ะเห็นไหม
ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องไปเจอเคสใหม่พี่ก็ต้องไปเจอเคสเคสใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันเหมือนกับคือมันเหนื่อยตรงไหนมันเหนื่อยตรงที่ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราอ่ะ ต้องรับฟังเรื่องของแต่ละคนน่ะ
อืม
ว่ามีอะไรบ้าง
อืม
คนนี้ถูกสาดน้ำกรดคนนี้โดนคนนี้แทงตาย
อืม
คนนี้โดนคนนี้ยิงคนนี้โดนโกงเรื่อง forex
อืม
คนนี้ไม่ได้โกงเรื่อง forex คนนี้เอ่อโดนข่มขืนคนนี้โดนทหารแต่ล่วงละเมิด
อืม
คนนี้ถูกสิบตำรวจโทหญิงกระทืบคนนี้
ค่ะ
พี่ฟังเรื่องแบบนี้ทุกวันน่ะ
อืม
ทุกวันน่ะ
อืม
คิดดูดิแบบขู่มันแบบ มัน
ใจล้าเนาะ
คือหนึ่งพี่ไม่ได้เป็นจิตจิตเวชนึกออกไหมคือจิตแพทย์เขายังแบบเขายังมีวิธีการแบบรับแล้วระบายออกรับฟังปัญหาของคนแต่พี่อะรับฟังปัญหาของคน
อืม
เดือนหนึ่งอะพี่ทำยี่สิบสองเทปอะ
ค่ะ
อืม
ยี่สิบสองเคส แล้วยี่สิบสองเคสเนี่ยในแต่ละเคสก็จะแตกหน่อออกมาอีกว่าคนนี้ฝั่งนี้คนนี้ฝั่งนี้
หนักทุกเรื่องด้วย
พี่จะต้องฟังเรื่องของแต่ละคนทุกๆวันแบบเนี้ย
อืม
คือสมองพี่ตัวเนี้ยเชื่อตัวเนี้ยที่ตรงเนี้ยพี่ปวดหมดเลยตอนเนี้ย
<chuckles>
เออมันปวดมากเลยเดี๋ยวพี่ต้องกินยาเนี่ย
เนาะ
เออมัน เครียดอะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ